สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้นะคะคนไซปรัสมีเฮค่ะราคาน้ำมันลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะค่ะก็คือเอ่อเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันกันนะคะค่ะหลายเดือนก่อนเนาะน้ำมันราคาขึ้นค่ะก็คือที่ไซปรัสปกตินะก็คือว่าแม่บ้านไซปรัสเติมน้ำมันนะคะเอ่อใส่ยี่สิบยูโรนี่นะจะได้ครึ่งถังเลยนะคะแล้วตอนนี้นะคะค่ะก็คือน้ำมันก็ลดลงราคาลงมาเหมือนเดิมแล้วค่ะเพราะว่าวันก่อนนะเติมน้ำมันนะคะยี่สิบยูโรเนี่ยนะคะไม่ได้ครึ่งถังเลยนะคะมันได้แค่หนึ่งส่วนสี่ถังเองค่ะแล้วตอนนี้นะคะน้ำมันลงมาแล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะเติมน้ำมันเดี๋ยวเรามาเช็คสภาพรถของเราก่อนเนาะค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะเติมลมนะคะนี่เป็นปั๊มนะคะที่เราสามารถตั้งความแรงของลมที่จะสูบเข้าล้อรถนะคะ รถของแม่บ้านไซปรัสจะเติมลม สองจุดสอง ค่ะค่ะโอเคเดี๋ยวเราเติมลมกันเลยค่ะ นี่คือหัวที่สูบลมนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดจุกตรงล้อนะคะเดี๋ยวเอาลมเข้าไปค่ะเราเป็นผู้หญิงก็จริงนะคะเราขับรถแต่เราต้องดูแลรถด้วยนะคะ เติมลมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คราคาน้ำมันนะคะวันนี้อยู่ที่หนึ่งยูโรสามสิบเจ็ดค่ะเท่ากับห้าสิบบาทบ้านเรานะคะก็คือน้ำมันเก้าสิบห้าที่เติมรถเก๋งนะคะราคาห้าสิบบาทต่อลิตรค่ะ ปั๊มที่ไซปรัสจะบริการเหมือนที่เมืองไทยนะคะก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะมาเติมน้ำมันให้ตอนนี้แม่บ้านไซปรัสบอกว่าเดี๋ยวเธอช่วยเช็คน้ำด้านหน้านิดนึงก็คือเป็นน้ำเช็ดกระจกนะคะเขาก็เอาน้ำมาเติมใส่ให้ค่ะ เติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูราคาน้ำมันอีกปั๊มหนึ่งนะคะว่าราคาจะเหมือนกันไหมคะเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มก่อนหน้าราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเก้า ค่ะแต่ปั๊มนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดแปด นะคะก็คือราคาต่างกันนิดนึงค่ะ ใกล้ๆปั๊มตรงนี้นะคะค่ะจะมีส้มค่ะที่เขาปลูกข้างทางนะคะมันดกมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บกันสักลูกหนึ่งเนาะเอากลับบ้านเดี๋ยวแม่บ้านไซปรัสจะเอาไปชิมนะคะว่าส้มตรงนี้นะคะมันหวานหรือเปล่านะคะเห็นไหมคะส้มสีสวยมากเลยค่ะสีส้มๆค่ะ
เรากำลังจะเดินทางถึงปั๊มน้ำมันอีกที่หนึ่งนะคะนับปั๊มน้ำมันตรงนี้เขาเรียก Eco ค่ะ Eco ราคาเป็นอย่างไรนะคะค่ะนี่ค่ะน้ำมัน เก้าสิบห้า ค่ะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเก้า ยูโรนะคะเนี่ยราคาเดียวกันเลยค่ะ
รับชมราคาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรู้สึกอย่างไรก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวเรามาดื่มกาแฟกันก่อนนะคะค่ะก็คือแม่บ้านไซปรัสจะสั่งเป็นกาแฟของคนไซปรัสเดี๋ยวมาดูว่ากาแฟหน้าตายังไงนะคะ ร้านกาแฟแห่งนี้อยู่ข้างๆโบสถ์ค่ะเห็นไหมคะโบสถ์สวยงามมากเลยเดี๋ยวเราจะนั่งดื่มกาแฟแล้วก็ชมโบสถ์ไปด้วยนะคะ ตอนนี้กาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรานั่งดื่มกาแฟ แล้วเราก็นั่งชมวิวโบสถ์ไปเลยนะคะ
อันนี้เป็นกาแฟของคนไซปรัสนะคะค่ะก็คือเวลาเขาเสิร์ฟกาแฟตัวนี้นะคะเขาจะเสิร์ฟน้ำให้ด้วยค่ะ
ดื่มกาแฟแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมวิวโบสถ์ตรงนี้นิดนึงนะคะโบสถ์สวยงามมากเลยค่ะค่ะอยู่ในเมืองพาราลิมนีเมืองที่แม่บ้านไซปรัสอยู่นะคะค่ะก็คือโบสถ์ที่นี่ค่ะ คนไซปรัสนับถือศาสนาออร์โธดอกซ์นะคะค่ะโบสถ์เขาสวยงามมากเลยค่ะ กาแฟตรงนี้ราคาไม่แพงนะคะ ราคาแค่หนึ่งยูโรหรือ สามสิบหก บาทนั่นเองค่ะ กาแฟไซปรัสนี่ถูกมากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามให้กำลังใจด้วยค่ะ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ